เบิ่งเถอะ นี่น้องเอ้ย จำครับ เจียวสุก บ่ต้องซอย สิ้นนี่ ซัดเข้าไปพี่น้อง อู้ แซ่บจ๊วด สวัสดีครับมาพบพ้อกับช่องแซ่บจ๊วด Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ได้ หนึ่งหมูสามชั้นพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆครับนี่ เดี๋ยวไม่ห่อนๆ ชิ้นใหญ่ๆครับนะ แบบซอยก็มีครับนี่ ซอยไว้จะกินเป็นแบบเมี่ยง น้ำก็ได้นะ มีผัก ต้นหอม นี่ผักคลอสนี่ ฝรั่งเนี่ย นี่เป็นผักชีครับ ชีลาวกับชีจีนครับ โดดก็มีเลยนี่ จิ้ม นี่ เน้นๆครับเป็นแก้วเป็นถ้วยใสๆหลดนะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำขั้นตอนครับ ไม่ยากครับอันดับแรกอะ ต้มน้ำเดือด เดือดฟดๆจักหน้อยแล้วก็ใส่หม้อหนึ่งเนาะ ซึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ หมูลงไป หมูสามชั้น ครับ แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อย ปิดฝาครับ แล้วก็รอจนหมูสุกครับ แล้วก็มาให้น้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มรอ อันดับแรกอะใส่กระเทียมครับ กระเทียมกับรากผักชี ตำครับ ตำให้มัน ละเอียดพอประมาณแล้วก็ใส่พริก แล้วแต่ผู้ใดมักพริกแห้งพริก ดิบครับใส่ลงไป ตำจนเข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสครับ โดยผงนัวครับบักนาว นี่ใช้หลายบักนาวทั้งแซ่บ บักนาวน้ำปลาครับแค่นั้น ค้นให้เข้ากัน ก็ซ้ำนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มาบัดนี้เฮา น้ำแดงครับ หายไปหลายมือเลยน้ำแดงนี่ <laughs> มื้อนี้กลับมาแล้วครับเอา ซัดเข้าไปพี่น้อง อู้ แซ่บจวด นะไปเลย กินครับ เบิ่ง หมูสามชั้นพี่น้อง จำครับ เจียวสุ่ม นี่ บ่ต้องซอย สิ้นนี่ ผักกรอบๆ ครับยังไงครับนะ ครับ สีแล้วหอมๆ สุดยอด เอามากินแบบเมียงครับนะ เอา ผักคลอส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 ผักคอสเออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ห่อ มีผักยังไงห่อเข้าไปครับ ผักชี ลูกโดด นี่ จักสองหน่วยเนาะ ต้นหอมต้นน้อยๆ แบบเมียงครับเนาะ กินแบบเกาหลีบ่ บ่แม่นนะ แบบไทยนี่แหละครับ คือเมียงปลาเลยนะครับนะ อะไรซอสเฮานี่ น้ำจิ้ม เทเข้าไป น้ำย่อย ม้วนครับม้วน คำใหญ่ๆน้องเอ้ย เต็มคำ สุดยอด สู่แบบวิถีบ้านเขาบ่ได้ครับ จังสิ นี่นะ เบิกเดียว เอาอีกพี่น้อง ลุยเข้าไป เอาคลิปนี้ก็ ขออนุญาตปิดคลิปครับ นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะ กันมากอะ กด Subscribe เด้อ ขอบคุณแล้วครับ คลิปนี้ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ